อยากให้เจนแนะนําตัวเองนิดนึงครับเออ,อรัรฐสุภภาพสวัสดิ์ค่ะปลูกฝรั่ปปลังอยู่ที่พพภอ,อ่าเริ่มมากี่ปีเริ่มมาได้ปีนี้ปีที่สี่ปีที่สี่สแล้วจุดเริ่มต้นทําไมมงสนใจฝรั่งก็พอดีมีที่ว่างก็เลยถามเพื่อนว่า,าป,ปลูกฝรั่งซื้อพันที่ไหนดีครับเพื่อนก็นเลยแนะนําว่ามาซื้อกับคุณวรลพรที่ทบ้านแถวานแถวอ่ เบื้องต้นก็ซื้อแค่สองรอต้นแล้วตอนนี้มีเท่าไหร่ที่สองพันห้าร้อยต้นสองพันเลยเหรอสองพันห้าร้อยจะเาเงินไปใช้ที่ไหนนะมันก็มีมันก็ต้องอายุเยอะแล้วเนาะก็ต้องมีเก็บบ้างก็ต้องมีที่ไปบ้างแหละผลผลิตมีประมาณเท่าไหร่ครับกำลังการผลิตผลผลิตก็เราทำเป็นรุ่นรุ่น,นคือ,อไล่รุ่นไปค่รุ่นไปมีอปีหนึ่งมีผลผลิตเท่าไหร่ เออไม่ได้ไม่ได้นับ,น,บนับเงินอย่างเดียวแ <gö> ล้วมีหลักๆเป็นสายพันธุ์อะไรบ้างกิมจูมีกิมจูสองพันห้าร้อยต้นแล้วก็หงเป่าซื้อหนึ่งร้อยสิต้นเดี๋ยวผมจะหยิบหงเป่าซื้อมาให้ดูว่ามันแดงยังไง<บ>เนื้อมันของเป่าสือดูค่ะ บอกเลยโคตรหวานเลยอะไรมาหวานนี่แต่ว่าช่วงนี้มันฝนมันเลยไม่ค่อยหวานมมีพันอื่นไหมก็มีคือกระหลกเก่าซื้อแค่สองพันค่ะซื้อพันุกับว่ารัพรเจ้าเดียวเอากิ่งพันธุ์กับ วา่าละพอเพราะว่าเพื่อนบอกว่าแน่นอนว่ากิ่นพันของวา่าละพรแน่นอนไม่เขียนแล้วได้ไปดูสวนก็าไหมวา่าละพรได้ค่ะดีไหมดีค่ะแล้วที่ที่พบพระคุณใหญ่จะเป็นอะโวคาโดที่เราเห็นนะใช่ค่ะแต่นี่ทำไมเป็นฝรั่งก็อะโวคาโดก็ปลูกก็ได้ปลูกอยู่แต่ว่าที่ปลูกฝรั่งเพราะว่าตลาดนิยมแลมีรายได้ทุกวันขายได้ตลอดค่ะขายได้ตลอดไม่เหมือนอะโวคาโดได้ปีละ รอบสองรอบแค่นี้เรามีวิธีการดูยังไงครับว่าเป็นไส้แดงหรือเป็นกิมจูธรรมดาหรือยังไงไส้แดงเอ่อคนนี้จะนูนหน่อยคนมันมนค่ะมันนูนนูนนูนอ๋อนูนอันนี้กิมจูใช่ไหมป,ป้างนี่ คือจะบุ๋มบุ๋มยัอะไรดีอ่ะบุ๋มตรงเนี้ยอ๋อเป็นรูบุ๋มบุ๋มเอาเป็นอย่างงี้ใช่ไหมค่ะอ๋อถ้าถ้าใส่แดงจะเป็นแบบนี้ค่ะอะไรนะมีวิธีการอืมที่นี่ที่นี่เขาเรียกตลาดเลยนะฮะไอยลาสองไอยลาสองที่นี่นะขอบอกเลยสะอาดมากใช่แล้วอะไรทุกอย่างมีกว้างขวางทุกอย่างดีหมดเลยแล้วก็ที่จอดรถดีที่จอดรถดีแล้วแล้วที่สําคัญคือ ผมไปมาถ้าคุณตลาดละที่นี่สะอาดสะอาดแต่แล้วดูสถานที่สวยใช่ค่ะมาอยู่แล้วอากาศดีด้วยตรงนี้ดีอายญาลาสองแล้วนี่ะถ้าผักต้องไปอีกตลาดหนึ่งอ๋อฮะอันนี้กิมจูของเป่าซื้อเอ่อโทรศัพท์ศูนย์หกสี่เจ็ดเก้าห้าสามหกหนึ่งสี่ค่ะติดต่อได้ค่ะยังไงก็พร้อมพร้อมให้ความช่วยเหลือคนอื่นพร้อมให้ความช่วยเหลือเกษตรกรมือใหม่พร้อมให้คําแนะนํา แล้วก็มีกิ่งพันธ์ขายด้วยใช่ไหมใช่ค่ะกิ่งพันธุ์ก็จะได้นําไปเอาทางคุณวัลพรเพราะว่าเราเราไม่ได้ทําครับก็คือเราได้ตอนกันไหมไม่ได้ม่ได้ตอนไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมเลยฮะส่วนมากก็จะไปเอาของคุณว่าลพรมาผูกที่เดียวคอนเฟิร์มว่ารวมถึงสลัดโคตรอร่อยเน้นสตอรี่มีดีที่แปดรูปเอออันนี้คือสโลแกนของเกษตรรุ่นใหม่ ปลกได้ขายเป็นเน้นซอรี่มีดีที่แปลรูปอ่ะเอาลนะโอเคขอบคุณพี่มากครับม